ชาวบ้านแห่แก้บนไอ้ไข่ วัดนิเทศ ราชประดิษฐ์ คลอง 13 และแม่ตะเคียนหน้าคนให้โชคหลายงวด สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์เทวดานะครับ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ ที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 นะครับตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ประชาชนและนักเสี่ยงโชคจำนวนมากนะครับก็ได้แห่เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะครับ คลอง 13 ที่ให้โชคลาภแก่ประชาชนในงวดที่ผ่านมานะครับ โดยได้นำเครื่องเซ่นไหว้ทั้งน้ำแดงขนมเปี๊ยะประทัด นำมาจุดถวายเพื่อแก้บนนะครับ ในขณะที่นักเสี่ยงโชคที่ได้รับโชคจากแม่ตะเคียนหน้าคน ได้นำผ้าสามสีมาผูกให้กับแม่ตะเคียน หลังได้รับโชค3งวดติดนะครับ นายกาญจนะโสพลนะครับพร้อมครอบครัวชาวบ้านรามอินทรา ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับ เมื่อก่อนวันหวยออกเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ ได้เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 นะครับซึ่งก็ได้นำตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ที่ได้คือเลข 90 นะครับ ที่ท่านพระอธิการทวีทรัพย์ เจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 ให้ตนเองไปดูในอ่างน้ำมนต์ ก็ได้เห็นเลข 90 กับเลข 35 นะครับตนจึงนำกลับไปเสี่ยงโชค ปรากฏว่าได้โชคนะครับวันนี้จึงได้นำเครื่องเซ่นไหว้พร้อมกับประทัดจำนวน 10,000 นัดนะครับนำมาแก้บนตามที่รับปากเอาไว้นะครับ ด้านนายธาดานะครับพร้อมด้วยนางสาวอัมพร แฟนสาวนะครับก็ได้เดินทางมา ขอโชคขอลาภจากตะเคียนหน้าคนมาหลายงวดแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละงวดก็จะได้รับโชคมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยงวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมา แม่ตะเคียนหน้าคนก็ให้โชคกว่า 200,000 นะครับ จึงนำโต๊ะเครื่องแป้งมาถวายร่วมถึง งวดที่16กันยายนที่ผ่านมาก็ได้โชคนะครับ วันนี้จึงได้นำผ้าสามสีมาผูกถวายแม่ตะเคียนหน้าคน อีกทั้งตนเองยังได้เห็นเลข011นะครับก็จะนำกลับไปเสี่ยงโชค ในงวดวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับถ้าหากได้โชคอีกก็จะสร้างศาลให้แม่ตะเคียนหน้าคนต่อไปนะครับส่วนทางด้านนางสาวณัฐกมลนะครับชาวบ้านก็ได้กล่าวว่าก่อนหวยออกเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ ได้มาขอโชคลาภจากไอ้ไข่และแม่ตะเคียนหน้าคนนะครับ ซึ่งได้จุดธูปตัวเลขได้เลขจากไอ้ไข่ได้เลข735นะครับ ซึ่งไปตรงกับตัวเลข35ของตะเคียนนะครับจึงรู้สึกแปลกใจนะครับจึงได้นำไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าได้โชคจริงๆนะครับ จึงได้นำไก่เครื่องเซ่นไหว้มาถวายไอ้ไข่ตลอดจนนำชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียนหน้าคนนะครับ อีกทั้งตนเองยังได้เห็นเลขบนต้นตะเคียนแม่หน้าคน ที่เห็นเป็นเลข116นะครับซึ่งก็จะนำกลับไปเสี่ยงโชคในวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง X เทวดาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและแนวทางหวยทุกทิศทั่วไทย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม มีโชคในวันที่1ตุลาคม 2564 ที่จะถึงนี้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ